สวัสดีครับพวกเรา Tragedy of Murder สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี Brickinfo ด้วยนะครับผม โหที่ชื่อโหดร้ายขนาดนี้ครับ เพราะว่ามันมีstory เรื่องราวที่แบบ Amazing มาก ๆ ครับ จริง ๆ วงเราก่อตั้งตั้งแต่ปี 2006 แล้วก็ตอนแรกเบื้องต้นใช้ชื่อว่า Tragedy of Beautiful ครับผม หลังจากใช้ไป 2 งานปุ๊บ ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งทักมาเขาเก่งไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า เฮ้ยเจด Tragedy of Beautiful มันใช้ไม่ได้นะ มันผิดไวยากรณ์ ผมก็เลยถามเขาว่า อ้าว เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ ต้องเป็น Tragedy of Beauty พอเป็นคำว่า beauty ปุ๊บสิ่งที่ผมนึกถึงเลย สิ่งที่ผมนึกถึงเป็นอย่างแรกคือร้านเสริมสวยครับผมเฮ้ยเล่นเมทัลจะเป็นแบบดูอย่างนั้นมันก็ดูแบบ ดูจะมุ้งมิ้งไปหน่อยก็เลยตัดสินใจเอาคำว่า murder มาใส่เลยเพราะว่าตอนนั้นชอบวง The Black Dahlia Murder ด้วยครับผมก็เลยเอาคำว่า murder มาใส่ให้มันดูโหดไปเลยเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นของชื่อวง จริงๆ ผมแค่ชอบความว่า tragedy ก่อน มันดูเป็นคำที่มันดูสวยงามดูเป็นแบบว่าเป็นนวนิยาย เป็นเหมือนว่าพวกเชคสเปียร์อะไรอย่างนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันได้feeling แบบนั้นอาจจะใช่เป็นบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยตั้งคำว่า tragedy ขึ้นมาก่อน แล้วก็เอ๊ะจะเอาคำอะไรมาใส่ พอคำว่า beautiful ก็เลยดูแบบเป็นโศกนาฏกรรมแห่งความงดงามมาดูมันมีความเป็น contrast กันระหว่างสองอย่างก็เลยเอาคำสองคำนี้มารวมกันแต่พอมันไม่ได้ปุ๊บ ก็เอาคำว่า murder <laughs> คำว่าโหดๆมาใส่เลยแล้วกัน ให้มันเข้ากับแนวเลยเป็น tragedy of murder ครับผม ตั้งแต่มหาลัยปีหนึ่งครับ วงเราเบื้องต้นผมกับนันเจอกันที่ราชภัฏบ้านสมเด็จก่อนแล้วก็ทำวงนี้กันขึ้นมาครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ การจะผลักดันวงดนตรีวงหนึ่งอ่ะไม่ใช่แค่เล่นออกไปเล่นอย่างเดียว แล้วก็ซ้อมดนตรีอย่างเดียว มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นในการ present วงตัวเองให้แบบว่า ออกไปสู่สายตาสาธารณชนให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงการปรับ look การทำ marketing การทำ content อะไรหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้คนเข้าถึงตัวตนของ Tragedy of Murder มากยิ่งขึ้นครับผม
ได้เรียนรู้วิธีการทำดนตรีครับผมเป็นคนที่เรียนศิลปะไม่ใช่คนที่เรียนดนตรีมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ลองผิดลองถูกได้ลองทำผลงานออกมาให้คนฟังแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีคอมเมนต์ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ มีคุณค่าที่จะมาต่อยอดในงานเพลงทำให้ ทำเพลงล่าสุดอย่างเพลง Paradise ออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ เหมือนกับว่าจะเป็นแนวทางที่วงจะไปต่อได้อะไรเงี้ยผมตั้งแต่ 2006 มาจนถึง 2024 จริงๆ เพลงแรกที่เราทำน่าจะเริ่มปี 2007 ครับ ตอนนั้นก็ยังเป็นแบบเมทัลคอร์ จ๋าๆอยู่อะไรเงี้ยครับ จากวันนั้นมาถึงตรงนี้ก็เรียนรู้วิธีการทำดนตรีครับได้เยอะมากเลยครับ
ถ้าอย่างวงนี้เลยก็ได้คุย เรื่องการทำงานกันมากขึ้น ได้คุยกับคนในวงมากขึ้น ปรับความเข้าใจ ปรับการทำงานอะไรเงี้ยครับ โอ้แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันดีไปหมดมันโฟลไปหมดเลยครับ แล้วก็มันก็มาถึงช่วงการทำเพลงด้วยก็เลยแบบว่า ถ้าได้คุยกันเยอะขึ้น ช่วยกันหา วัตถุดิบหรือการทำการบ้านอะไรของแต่ละคนมาเนี่ยแล้วก็มาแชร์กันเนี่ย มันจะทำงานได้ โฟลมาก
ช่วงแรกก็ฟัง Slipknot อะไรอย่างเงี้ยครับ คนใกล้ตัวที่มองเราก่อนที่มองว่าเราฟังเพลงอะไรไม่รู้เรื่องก็คือพ่อแม่ก่อนครับแม่ก็บอกเราฟังเพลงอะไรแหกปากไม่รู้เรื่องแต่พ่อผมจะไม่ค่อยแบบว่าอะไรอะไรก็คือจะปล่อยอิสระลูกมากอะไรเงี้ย จนกระทั่งผมเอา โปสเตอร์ Slipknot Marilyn Manson มาแปะบ้านตอนแรกแม่ก็บอกมึงไปแกะออกมึงเอาโปสเตอร์ผีบ้าอะไรมาแปะเต็มบ้าน <laughs> ใช่ครับสิ่งที่เราทำได้คือแบบอธิบายเขา
การที่เราเข้าสู่ Slipknot ได้นี่คือจุดเปลี่ยนของทุกคนแล้วว่าเราจะไป speed metal ไป thrash ไป grindcore ไป deathcore นี่คือจุดเปลี่ยนที่ผมเริ่มวิเคราะห์ในคนยุคเรานะ น่าจะโตกับนูแล้วก็ Slipknot เป็นจุดเปลี่ยน แล้วก็แน่นอนครับก็มีการแอบเอาเพลง Slipknot ไปเปิดเสียงตามสายที่โรงเรียน
แปลกมาก
ยุคนั้นต้องเป็น My Place ตอนนั้นผมม.6 ภาพลักษณ์ผมในวันนั้นอ่ะ ผมบอกกับคุณครูแน่ๆว่าผม จะไปเรียนดนตรีนะ เขาก็บอกเธอนี่นะเล่นดนตรีเป็นเหรอเพราะเราเรียนสายวิทย์เนี่ยเป็นเด็กเพียววิทย์มากครูก็บอกว่าถ้าเล่นดนตรีตั้มเล่นอะไรตั้มบอกตั้มตีกลอง ก็เลยแบบเปิดแนวเพลงให้ฟังครูก็แบบ จับมือทาบอกเงี้ยว้ายตายแล้วเพลงอะไรบอกอ๋อตั้มเป็นศิษย์เป็นทายาทซาตานฮะ <laughs> ความเข้าใจครูเขาคือณัฐสิทธิ์ควรจะตีกลองแจ๊สไงเราเด็กสายวิทย์เล่นเพลงป๊อปอะไรบอกไม่ณัฐสิทธิ์เป็นทายาทซาตานครับ หลังจากนั้นก็พอมาอยู่กับวง Tragedy สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ประทับใจในคำพูดของคุณแม่มากกว่าว่า มันเอาจนได้เหมือนกับของพี่เจตคือผมเป็นคนที่แบบเรามีฝันแล้วก็ ชัดเจนในตัวตนอยู่แล้วในแนวของเรา จนถึงวันนี้แม่ก็เลยพูดว่าเฮ้ยมันทำของมันจนได้ ก็เลยแบบเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจกับตัวเองตลอดเวลา
เริ่มเพื่อนเอาเทปแต่สมัยก่อนเราบอกเทปผมบอกอายุเลยนะเอามาเปิดให้ฟังเริ่มจาก Limp Bizkit ก่อน จริงๆจุดเริ่มต้นก็คือแบบพอฟังปุ๊บแบบรู้สึกแบบหลงเสน่ห์ไปกับพวกกีตาร์แบบเสียงแตกอะไรเงี้ยนะ เราก็เลยเริ่มได้มีบทบาทเข้ามาแบบฝึกเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่บ้านแม่ก็ไม่เข้าใจนะฟังเพลงอะไร วากเวิร์กอะไรรวมถึงเพื่อนบางกลุ่มอะไรอย่างงี้ด้วยแต่กลุ่มที่โรงเรียนก็จะมีคนที่แบบฟังอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไปสมัยก่อนไปเล่นงาน underground เหมือนแต่ก่อนก็จะมีกลุ่มคนฟังที่แบบ ค่อนข้าง scope อยู่กลุ่มหนึ่งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างล่าสุดที่เราไปเล่นแบบงานวอร์มนะที่สยามอะไรอย่างเงี้ยนะ กลุ่มคนฟังเด็กลงนะครับ เด็กลงถึงขนาดขั้นประถมได้นะประถมก็ได้ขอเงินคุณพ่อได้ยินเลยขอคุณพ่อแม่เพื่อจะมาขอซื้อเสื้อ ใช่ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบอย่างผมมา lost ดนตรีแบบ แนวเมทัลไปประมาณช่วงหนึ่งแล้วแบบพอกลับมาเล่นนะตกใจมากตกใจกับกลุ่มแฟนเพลงที่แบบเล็กลงแล้วก็กว้างขึ้น อย่างตอนแรกก็แบบ ได้ยินข่าวว่าอะไรนะแบบพองานเปิดที่สยามเต็มลานเลยแบบก็แบบงงมากค่อนข้างช็อกกับแบบกลุ่มคนดูมากที่แบบแบบ วงการเมทัลหรือว่าวงการร็อกมัน มาได้ถึงขนาดนี้แล้วอะไรมันเติบโตขึ้นจริงๆครับผม
จริงๆจุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจาก ชื่องานที่เราไปเล่นครับคือ Paradise Fest ใช่ครับที่จัดที่ JJ Mall ปีก่อนนะครับ ก็เพลง Paradise ดนตรีมันเสร็จมาพักหนึ่งแล้วแต่ผมมาคิดเนื้อเพลงไม่ออกว่าช่วงนั้นแบบว่า เหมือนวงค่อนข้างจะดาวกันเพราะว่าเรื่องตำแหน่งสมาชิกอะไรที่มันยังไม่ลงตัวแล้วก็เหมือนว่า เรามองไปข้างหน้าไม่ออกว่าเราจะเดินต่อกันยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือยังอยากเล่นอ่ะแต่แบบตอนนั้นมันรู้สึกว่าปัญหามันรุมเราเยอะจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหมดไฟในการเขียนเพลงไป จนวันนั้นได้ไปขึ้นงาน Paradise Fest ครับ ซึ่งมันไม่ใช่โชว์ที่ดีสุดของเราแต่แบบ วันนั้นคนดูสนุกกับเรามากๆเรา entertain อะไรคนดูแบบเอากันหมด Circle Pit Wall of Death แท็กกัน Mosh Pit กันแบบโอ้โหแบบบ้าคลั่งมากอะไรเงี้ยเราก็ผมก็เลยรู้สึกโห โคตรใจฟูเลยว่ะเราได้ positive พลังงาน positive กลับมาเยอะมากๆก็เลยแบบ ว่ะเรามีเพลงเขียนเพลงมาหลายอย่างแล้วเขียนถึงข้างในจิตใจ เขียนถึงคนภายนอกอะไรก็แล้วแต่เรายังไม่เคยเขียนขอบคุณแฟนเพลงเลย เราก็เลยเลือกผมก็เลยเลือกเอากิมมิกเนี่ยมาเขียนเนื้อในการขอบคุณแฟนเพลงแล้วก็ เลือกเอาเหตุการณ์นั้นที่จดจำได้คือคำว่า Paradise มาใส่แล้วเราก็เลยมา adapt เนื้อว่า คนดูเปรียบเหมือนแบบว่าสวงสวรรค์ที่เรากำลังรอคอยอยู่ ที่เราผ่าฟันแบบฟ้าหลังฝนความมืดมนขึ้นมาแล้วก็มาเจอสวงสวรรค์ทำให้เรา เหมือนกลับมามีชีวิตที่สดใสได้อีกครั้งหนึ่งครับผมก็เลย เขียนชื่อเพลงนี้เป็น Paradise มาเพื่อขอบคุณแฟนเพลงทุกคนในวันนั้นครับผม ผู้กำกับเขาก็ไปน้องเหล็กครับไปตีโจทย์อีกทีว่าจะเล่าถึงเรื่องอะไรก็ ถ้าดู MV ก็เหมือนว่าผมก็เลยวงคนในวงอะผมผ่านยุคมาหลายๆยุคมากซึ่งแต่ละยุคมันแบบ เจอแต่แบบความวุ่นวายอลหม่านโน่นนี่นั่นจนแบบสุดท้ายกลายร่างกลายเป็นเหมือนไททัน เหมือนใน Attack on Titan อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สุดท้ายก็ปึ้งกลับมาเกิดใหม่ดูแบบดูเป็นความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไป sync กับ MV ด้วยครับผม
ก็เป็นโครงการของรัฐบาลนะครับ จัดทำโดยหน่วยงาน CEA นะครับผมไปถ่ายกันที่Virtual Lab นะครับ TCDC ครับที่ไปรษณีย์กลางบางรักผมจะเป็น Virtual Lab ของเขาครับอยู่ชั้นบนสุดใหญ่ๆเลยครับผม ก็จะเป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุน เงินให้ทำ production ครับ10 แนว 10 วง ของเราก็จะเป็นแนวหนักที่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปโดย ทางค่าย Vom Records ก็ส่งผลงานชิ้นเก่าที่กำกับโดยพี่หมู Big Ass คนดีของเรานะครับผมในเพลง Hell is Here ซึ่งตอนนั้นน่ะก็เป็น MV ที่เราใช้ CG เนาะ CG แบบเป็นเพลงแรกของวง พอทางหน่วยงานเห็นเขาก็ชอบแล้วก็คัดเลือกวงเราเข้าไปถ่ายโดยใช้ห้องแลบของเขา ครับซึ่งในห้องแลบบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ ล้ำค่ามากเราไม่เคยเห็นการถ่ายทำแบบนี้มาก่อน โดยการที่ไปยืนหน้าจอ ไม่ใช่ green screen นะ เป็นยืนหน้าจอเลยจอใหญ่ๆเท่าตึก 3-4 ชั้น แล้วก็ยิง CG ผ่านกล้องไปที่ฉากหลัง แล้วเราก็ไปยืนถ่ายกันตรงนั้น คือฉากหลังเป็น CG นี่คือขยับ tracking ตามกล้องเขาเลยครับ เป็นเทคโนโลยี Unreal Engine ครับผมล้ำมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก โอ้ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ สุดๆเลยฮะ ดีใจมากใช่
แต่ว่าอันดับแรกพอบอกไม่ได้ green screen แล้วมันเป็นอะไรอะทีแรกคำถามเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเห็นของจริงแบบเอ้ย มันจะยังไงเนาะตั้งคำถามเพราะเราก็ไม่เคยถ่ายกับระบบนี้มาก่อนถูกไหมครับแต่พอแบบงานมันออกมา มันดูสมจริงนะ เหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
พูดตรงๆว่า ถ้าให้พวกเราไป ให้ค่ายแหละไปลงทุนทำกันเองเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเอาบ้านไปเข้าไฟแนนซ์ <laughs> ไม่ได้เพราะว่าแค่กล้องตัวหนึ่งก็แบบ ราคาแบบ2 ล้านแล้วครับกล้อง tracking แล้วไม่รวมถึงทีมงานโปรแกรมฉากทุกอย่างคือแบบมันมูลค่าเป็นล้านเป็นล้านซึ่งแบบโอกาสแบบนี้ของวงเรามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยเราต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่เล็งเห็น ประโยชน์ในส่วนนี้แล้วช่วยผลักดันดนตรีบ้านเราให้ เทียบเท่ากับระดับสากลได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณสมาชิกวงทุกคนด้วยแล้วกันครับที่ช่วย ที่ต่อสู้ช่วยกันผลักดันช่วยกันยืนหยัดจนทำให้เราได้ผลงาน masterpiece ชิ้นนี้ออกมาครับผม อย่างแรกเลยก็ขอบคุณ แฟนเพลงนะครับผมทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับผมที่ support Tragedy of Murder ตั้งเสมอมาตั้งแต่ยุคแรก ที่เริ่มจากคนกลุ่มน้อยๆเป็นเพื่อนเอง support จนมาถึงปัจจุบันที่แบบ แฟนเพลงเรามีทั้งกลุ่ม คนฟังเมทัลอยู่แล้ว มีคนที่แบบติดตามอนิเมะหรือว่าชอบดนตรีฝั่งญี่ปุ่นอะไรก็มาติดตามเราเพิ่ม แม้กระทั่งแฟนเพลงที่เป็นสุภาพสตรีหรือว่าเยาวชนอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ พวกคุณคือกำลังใจสำคัญในการทำให้วงของพวกเรามีแรง ในการทำงานดีๆ ต่อไปครับผมก็ สำหรับโปรเจกต์ในอนาคตเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้พวกเราคาดว่าน่าจะมี ตัว EP ละกันน่าจะเสร็จภายในปีหน้านะครับผมเพราะว่าค่ายบอกมาแล้วต้องทำนะครับผม <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับก็พยายามจะทำให้เสร็จเพื่อจะได้มีผลงานที่มันเป็นรูปธรรมออกมาให้ทุกคนจับต้องได้ครับ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าแต่ละเพลงพวกเราแบบ คัดสรรมาอย่างดีรวมถึงโปรดิวเซอร์ของพวกเราพี่โอบิ๊กแอร์ก็จะ ผลักดันคุณภาพออกมาให้มันได้ดีที่สุด ให้มันเทียบเท่ากับสากลที่สุดให้ทุกคนไม่ผิดหวังกับการรอคอยอย่างแน่นอนครับผม แล้วก็ฝากติดตาม Tragedy of Murder นะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะครับ YouTube รวมถึง X ด้วยนะครับผม นอกจากของวงเราแล้วก็มีของทางค่าย Vom Records ด้วย ส่วน MV Paradise ครับ รับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าจะดู MV ทุนของรัฐบาลสุดอลังการเนี่ย ก็เข้าไปดูได้ที่ Channel ของทาง Vom Records ครับผม